ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีเรื่องราวดีๆท่ามกลางวิกฤตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสงขลาที่มียอดผู้ป่วยสะสมมากกว่า สามพัน คนแล้วนะครับติดอันดับต้นๆของประเทศและหนักสุดกว่าทุกรอบที่ผ่านมาครับแต่ก็ยังคงมีคนใจดีที่ออกมาช่วยเหลือคนที่ลำบากนะครับเช่นนางสาวศศิมาบุญญาธิการวสุท และนางสาวอิสรางะสมันครับซึ่งทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันและเป็นหุ้นส่วนเจ้าของร้านสร้างศิลป์สามร้านตำในสวนณหาดใหญ่ย่านถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้าในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับได้ช่วยกันทำข้าวกะเพราไก่ไข่เจียวจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องครับพร้อมน้ำดื่มแจกฟรีเพื่อช่วยเหลือคนตกงานคนไร้บ้านคนไม่มีงานทำและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดปันสุขปันน้ำใจช่วยปันน้ำใจสู้โควิดครับได้ทานมื้อเที่ยงกันนะครับโดยมีผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นครับทั้งเด็กผู้ใหญ่แวะเวียนมารับข้าวกล่องกันอย่างต่อเนื่องเลยครับนอกจากนี้ยังแจกหน้ากากอนามัยด้วยนะครับเราไปฟังเสียง นางสาวอิสรางะสมันครับบอกถึงที่มาที่ไปของการช่วยเหลือ ชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ
เราแจกของแจกอะไรทำบุญนี้ตลอดไหมครับ
ทำตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วค่ะ อันนี้รอบหนึ่งรอบสองรอบสามเราก็แจกทุกรอบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งเราก็แจกทุกรอบค่ะ
แล้วเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เป็นยังไงที่ร้านก็ธุรกิจของตัวเองก็
ที่ร้านก็เอ่อ มันก็ drop ลงไป
แต่เราก็
แต่ว่าเราก็ช่วยๆกัน อันไหนที่ว่าแบบเหมือน เราว่าอ่าอาจจะ พักงานไหมหรือว่า
ครับ
ยังไงเราก็คุยกับ เด็กๆคุยกับลูกน้องว่าเออเราจะพักงานกันไหมหยุดงานกันไหมเพราะว่าเศรษฐกิจมัน
อืม
ไม่ค่อยดีแต่ลูกน้องบอกว่าไม่เป็นไรเราช่วยกันอันไหนที่ว่าช่วยได้ยอมลดเงินเดือนก็ได้
ครับ อืม
ช่วยกันตรงนี้ช่วยกันทั้งสองร้านเลย
ครับ อืม
ค่ะ
ต้องขอบคุณจริงๆครับบอกได้คำเดียวครับว่ายอมใจเธอทั้งสองคนจริงๆครับแม้ว่าตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วแต่ยังปันน้ำใจมาช่วยคนอื่นให้รอดไปด้วยกัน